อ่ะ โอเค คิดอะไรไม่ออกบอกลูกรักไว้ก่อนนะ ไอ้คราวก่อนว่าจะเป็นสูงๆอยู่ใช่ไหมตอนนั้นน่ะแต่เราหมุนได้แค่ทีเดียวแล้ว ไม่ใช่ทีเดียวดิทีสองทีมั้งแล้วได้ดีเราก็เลิก <laughs> วันนี้แต่วันนี้ก็คงจะไม่ถึงอยู่เหมือนเดิมอะแต่วันนี้ว่าจะวัดดวงอยู่เหมือนกัน แต่ขอหมุนไปสัก50รอบก่อน เนี่ย เอาเบ็ด75 บาทสัก50รอบก่อนหมุนผ่าน50รอบก่อนแล้วจากนั้นเราค่อยวัดดวง ไปอีก50รอบ เบ็ดต่อไปอ่ะ ค่อยว่ากันแล้วกัน จะว่าไป เห็นมีคุณผู้ชมหลายท่านเลยนะที่ได้แบบเหรียญเต็มหน้าจอนะ โอ้โห ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแต่ละคน เห็นได้เยอะเลยนะเหรียญเต็มหน้าจอเนี่ย แล้วได้หลายคนด้วยดิ <laughs> ทำไมผมยังไม่ได้สักทีวะเนี่ย <laughs> อยากได้มากอ่ะ ส่วนมากจะได้แต่เกลือโอ้โหลูกรักมันไม่รักผมแล้วเด็ รักหลอกจึงหยอกเล่นใช่ป่ะ <laughs> หยอกแรงไปป่ะ <laughs> อยากได้มากจริงๆนะเต็มที่ก็ได้ที่ผมได้ผมก็ได้แค่12เหรียญเองอ่ะ13เหรียญยังไม่ได้เลย14เหรียญก็ยังไม่ได้นะ15เหรียญก็คือเต็มหน้าจออันนี้ไม่ต้องพูดเลย ได้เยอะด้วยนะเยอะจริงๆ อยากจะไปเอาแบบว่าไง ได้15เหรียญเหมือนกันจะได้เอาไปอวดคนอื่นได้ <laughs> ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยผ่านมานะ15เหรียญเนี่ย <laughs> ที่ไหนได้ เกลือ เกลือแล้วก็เกลือ คราวก่อนก็เกลือเยอะนี่หว่าลืมเลยโอ้โห อะไรเนี่ย ผ่านไปแล้ว50รอบอย่างไวเลย มาวัดเลย นี่แหละอะ เบ็ด225ไม่มันก็ผมนี่แหละหมดกันไปข้างหนึ่งเลยเอ้า จบภายใน100รอบเนี่ย อ้า เอาดิ มันต้องวัดไปเลย ไม่มันก็ผมก็หมดเนี่ยอ่ะโอเคไปรีออกเข้าไปเลยรี โอเค รอบแรกของเรา มาแล้ว ดีนะเมื่อกี้ก็คิดอยู่ว่าจะ bet 150หรือ bet นี้ดี ดีแล้วที่ bet นี้แหละ ไหนอะเหรียญเต็มหน้าจออยู่ไหนอยู่ไหนเหรียญเต็มหน้าจอมันอยู่ตรงไหน บอนไซยังไม่ขึ้นเลย เปิดแรกกันรูดแล้วเปิด2รูดตามเปิด3ว่าไงเปิด3ยังรูดอยู่ ตามด้วยเปิด4รูดเหมือนเดิมเปิด5โอเค มึงรูดทีเดียวเป็น4รอบติดเลยนะลูกรัก คิดอะไรอยู่ปะเนี่ย <laughs> แค้นอะไรป่ะถามจริง โอ้โห บอนไซยังไม่ขึ้นเลยนะรูดไปแล้ว4รอบ เอารูด5แล้วตามด้วย อย่างนี้ถือว่ารูดดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่รูดก็ได้อะรูด5รูด5แล้วอะรูด5รูด5ต่อเลยบอนไซไม่มีจริงดิโอ้โห รูด6รูดทุย รูด6รูด6 6แล้วเอ้า อันนี้ก็ไม่ขึ้นเหรอบอนไซ เหรียญ8เหรียญเลยนะ บางที่ก็ขึ้นบางที่ก็ไม่ขึ้น สุดท้ายครับขอบอนไซสักต้นครับขอร้องครับ รูด7ถึงว่านะทำไมมึงมาไวนะ <laughs> ทำไมมึงมันมาไวนะ รู้แล้วเพราะอะไร เพ <laughs> ราะมันเกลือนี่เอง นี่เป็น200เลยเนี่ย ไม่คุ้มนะให้ ตายเถอะ <sighs> รูดบ้าบอยรูดไป7รอบอะเพื่อน โอ้ อะไรเนี่ย ต่อไปน่าจะช้าแหละรอบที่2เนี่ย150รอบขึ้นนะประมาณนั้นแหละ แล้วก็หมุนทำรอบไปก่อนเลยแล้วกันเนี่ยแหละ เดี๋ยว bet นี้ปุ๊บ bet 175ปุ๊บแล้วก็ bet ต่อไปก็112เผื่อไว้ก่อน เราเพิ่ม bet ไปเรื่อยเรื่อยๆก่อนเผื่อมันมาไวด้วยไง112ปุ๊บ ต่อไปก็เป็น150 150เอ้ยพอป่ะวะ ก็ขอให้มันต่อด้วยแล้วกันนะ เหมือนจะไม่พอฮะ โคตรแค้นเลยอะไรวะเนี่ย เข้าทั้งทีเบ็ดก็เบ็ดสูงอยู่นะ เล่นลูดไปเยอะเลย7รอบ แล้วก็ไม่มีบอนไซสักต้นเลย <laughs> อย่างนี้ไม่ต้องรีออกเข้าใหม่ก็ได้นะเอาจริงๆไม่ต้องรีออกเข้าใหม่ก็ได้นะ เพราะถ้ามันจะรูดอย่างนี้นะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยลูกรักก็รักเลย รักยังรักแบบอยากกระโดดถีบเลย <laughs> เอาไป ขออีกรอบหนึ่งอ่ะขออีกรอบหนึ่งแบบไวๆด้วยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงเราก็ได้กำไรนะถ้าแบบมาแบบไวๆอ่ะ กำไร นี่เหรอ อยากจะได้เหรียญ15เหรียญเหรอ ฝันไว้ก่อนเถอะ เหรียญ15เหรียญเนี่ย มีแต่รูดอย่างเดียวนี่แหละอ้าว แค่12เหรียญ10เหรียญ11เหรียญยังไม่ค่อยจะโผล่เลย <laughs> จะเอา15เหรียญ <laughs> ไป แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนอะตอนที่มันยังไม่ปรับอะ อาจจะเป็นไปได้อยู่นะ15เหรียญเนี่ย เพราะบอนไซแต่ก่อนผมก็ได้แบบ ได้เยอะอยู่นะเต็มที่ก็6ต้นน่ะ10ฟรี6ต้นน่ะ แต่ก่อนนะ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่แล้ว ลูกรักเปลี่ยนไป โว้ว เฮ้ยถ้าเบ็ดไอ้150นี่มันจะพอเหรอ อ้าว พอแหละ <laughs> พอแหละ มาไวเหมือนกันนะ ยังได้กำไรอยู่เลยนะ โอ้ ลีดูซิรอบนี้เราจะได้บอนไซหรือเปล่านะไปลีเลย อ้าวโอเค <laughs> ไม่ต้องถามว่าได้บอนไซกี่ต้นถามว่ารุ่นกี่ทีดีกว่าอ่ะ อ้าว หนึ่งอ่ะ แจ๋ว สอง สาม สี่ ห้า <laughs> หนักกว่ารอบเมื่อกี้นี่อีกหก เอาเข้าไปเอาเข้าไป อยากจะร้องไห้เลยไอ้บ้าเอ้ย รูดหนักกว่ารอบเมื่อกี้นี่ รูดไปแล้ว6 รอบ มา1บอลไซ1รูด7รูด8รูด นึกว่าจะรูด9มึงเก็บปลามาทำเพื่ออะไรเนี่ยปลานี่ต้องมีตรงนี้ด้วยดิ รูด8 รอบ ขาดทุนย่อยยับเลยนะอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วเอาง่ายๆเลยนะไอ้รอบเนี้ย รอบนี้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มกว่ารอบเมื่อกี้อีก โอ้ยลูกรัก มึงจะเกลือไปขนาดไหนเนี่ยมึงไม่ใช่มังกรทองอ่ะมึงคือมังกรเกลือมึงถ้ากระเทาะทองออกอ่ะก็มีแต่เกลืออยู่ข้างในใช่ไหม เข้าใจอยู่แหละ <laughs> อะไรวะเนี่ยเรือเนี่ยเอาจริงๆเอาเรือออกไปเนี่ยเอาปลาเข้ามาแทนเนี่ย โอ้โหปลาอย่างสวยเลยเอาเรือไปทำเพื่อ ทำขี้เกลืออะไรเนี่ย <sighs> กำไร15,000 <laughs> พอแล้วไม่เอาละ เหมือนมันจะไม่ต้อนรับเรายังไงก็ไม่รู้นะโอเคเจอคลิปต่อไปครับบ๊ายบายนะคุณผู้ชม